พร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะลุย สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนานานักตกปลาทุกๆท่านครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตกกระพง ที่บ้านสาขานะครับ วันนี้ก็ มาวัดกันดูว่าจะมีกระพงหรือเปล่า เพราะว่าเห็นอาทิตย์ที่แล้ว น้องๆเข้ามาตกได้ไปหลายตัว เดี๋ยววันนี้มา ตกกระพงด้วยกันนะครับ รอลุ้นกันครับ พร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่าครับ พร้อมแล้ว รอลุ้นกันครับ วันนี้มากันทั้งหมด 6-7 คนครับ น้องใหม่ก็พาแฟนเข้ามาตกด้วย น้องนายเขาก็พาแฟนเข้ามาตกด้วยก็ แฮปปี้นะครับ ถือว่าวันอาทิตย์ก็เป็นวันหยุดก็ พาแฟนมาตกปลาด้วยกันถือว่าเป็นวันพักผ่อน รอลุ้นกันต่อไปนะครับ เหยื่อสดไม่มีวันอดตายนะครับ นาทีฉุกเฉินครับ ไม่ทันเวลาตั้งกล้องไม่ทันเวลาถ่ายเลย1แต้มครับกระพงน่าจะไซส์โลประมาณโลครึ่ง1แต้มแล้วนะครับ กุเลาไซส์สวยเลยครับ แต้มที่2ไซส์สวยเลย กระพงตัวแรกครับกุเลาตัวที่2แล้วกำลังไปได้ดีนะครับ 4 โมงเย็นแล้วครับเพิ่งได้2แต้มเหมือนเดิม กระพงตัวกุเลาตัวครับ ก็ยังโอเคครับลุ้นต่อไป4 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวเราจะแอบไปส่องปลาเพื่อนก่อนนะครับว่าได้มากน้อยแค่ไหน แต่เราจะไม่ถ่ายหน้าเพื่อนครับ เดี๋ยวจะโดนพรบตัวใหม่ เดี๋ยวเพื่อนฟ้อง คนนี้ถ่ายข้างๆเอาแค่เห็นพุงก็รู้ว่าไม่ดูต้องดูหน้านะครับ น้องคนนี้ก็ดูแค่โลโก้พอ ดูปลาเพื่อนกัน ถ่ายเห็นหน้าพี่อย่าฟ้องผมนะ โอ้โห ดูของเขามีผลงานครับ เราได้แค่2ตัว โอ้โหกุเลานั่นเลยเหรอ ดูไซส์สวยมากเลยดูดิ เนี่ยพี่ณะเขาวัดอยู่คนเดียววันนี้เป็นพระเอกเหมือนเดิม ดูแค่โลโก้เสื้อไม่ต้องดูหน้า
ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวโดนพรบตัวใหม่ ดูของน้องนายนะ
มันนี่อยู่แต่มันไม่กินอ่ะ
โหได้ปลาหมอเทศ ปลาหมอเทศโอ้โหโอเคอยู่ยังได้ ถือว่าโอเคนะ ลุ้นต่อ <laughs> คาโควิดก่อนนะครับ น้ำขึ้นเมื่อไหร่ถึงจะได้กลับบ้านนะครับตอนนี้น้ำแห้งขอดคลองเลยเรือมารับไม่ได้ต้องอยู่ต่อไปนะครับ ไม่ว่าจะมืดหรืออะไรจะต้องอยู่ครับต้องให้รอให้น้ำขึ้นก่อนเรือถึงจะมารับได้ บรรยากาศยามเย็นนะครับปลายังไม่กินแล้วก็ถ่ายวิวทิวทัศน์ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสัก4 โมงกว่าเกือบจะ5 โมงแล้ว บรรยากาศ สุดยอดมากครับ เราตกปลาวังธรรมชาตินะครับเราคาดหวังอะไรไม่ได้แน่นอนนะครับบางทีก็ บางวันก็ได้น้อยบางวันก็ได้มากก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับวันนี้ก็ ถือว่ายังโอเคครับไม่ได้แห้วเลยก็กระพงตัวนึงแล้วก็กุเลาตัวนึงก็ยังโอเคอยู่นะครับ รอลุ้นกันต่อไปนะครับเรือยังไม่มารับตกกันต่อได้เวลากลับบ้านกลับช่องได้แล้วครับก็ได้กระพง1ตัวกุเลา1ตัวก็โอเคนะครับพอได้ไปทอดให้ลูกกินก็ โอเคนะครับถือว่า happy อยู่ ได้น้อยได้มากก็ถือว่าได้ โอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ